การผลิตยางแผ่นดิบคุณภาพจากต้นยางพาราของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นจำเป็นต้องได้รับการเอาใจใส่จากเกษตรกรเป็นพิเศษในทุกกระบวนการ โดยเฉพาะขั้นตอนการตาก จึงมีการศึกษาวิจัยและออกแบบโรงอบยางพาราพลังงานแสงอาทิตย์ชนิดเรือนกระจกที่มีอายุการใช้งานทนทานกว่า 20 ปีเพื่อใช้ในการอบแผ่นยางพาราให้มีคุณภาพ
จุดเด่นของโรงอบยางพาราแสงอาทิตย์ที่ได้ออกแบบไว้ก็คือว่า มันเป็นโรงที่สามารถ ให้ยางเนี่ยมัน แห้งได้ในช่วงเวลาประมาณ 7-15 วันแล้วแต่ฤดูกาลนะครับแต่ถ้ามีฝนตกชุกนะครับประมาณสัก3วันติดกันอย่างเงี้ยนะครับเราต้องจำเป็นต้องใช้พัดลมช่วยในการดึงความชื้นออกจากโรงไม่เช่นนั้นนะครับยางจะขึ้นราในยางพาราเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้คุณภาพของยางพาราลดลงลักษณะของแผ่นยางพาราก็สี อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเป็นที่ พึงพอใจของผู้ซื้อและก็ผู้ขายด้วย
ปัจจุบัน ยางพารากลายเป็นพืชเศรษฐกิจที่ได้รับความนิยมมากทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เกษตรกรในหลายตำบลภายในจังหวัดเลย หันมาทำสวนยางพารากันเป็นอาชีพหลัก แต่ก่อนที่จะเกิดโครงการโรงอบยางพาราพลังงานแสงอาทิตย์ชนิดเรือนกระจกจังหวัดเลย ที่สสส.ร่วมสนับสนุนนั้น ชาวบ้านนำแผ่นยางตากไว้ภายในบ้าน ทำให้พวกเขาต้องประสบกับปัญหายางแผ่นดิบขาดคุณภาพเพราะเกิดเชื้อรา ซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพของเกษตรกรโดยตรง นอกจากนี้กลิ่นเหม็นจากน้ำกรดส่วนผสมในกระบวนการผลิตแผ่นยางก็มีผลกระทบกับสุขภาวะของเกษตรกรเช่นกัน
กระปุกก็ทำแผ่นรีดแผ่นก็ตากตามธรรมชาติ ตาก แสงแดดธรรมดาแต่หลายวันแล้วก็พอแห้งมาหน่อยก็เก็บไว้นะครับเก็บแล้วรวบรวมมาสะสมไว้ที่บ้าน ก็เก็บไว้ใต้ถุนบ้านกลัวเข้ามาขโมยอะไร ก็ทำให้เกิดมลพิษ ทางกลิ่นขึ้นมาเพราะว่ายางพาราต้องผสมด้วยน้ำกรดลำพังยางเฉยๆก็เหม็นอยู่แล้วทำให้เดือดร้อนก็ต้องถ้ามีบ้านสองชั้นหน่อยก็คนที่มีสองชั้นก็ต้องเอายางขึ้นไปข้างบน คนลงมาอยู่ข้างล่าง ครับพออยู่มาได้เพราะทนกลิ่นเหม็นไม่ได้ยิ่งวันไหนอากาศร้อนแสงแดดมากเนี่ยก็จะทำให้กลิ่นแรงมากนะครับ
โรงอบยางพาราพลังงานแสงอาทิตย์ชนิดเรือนกระจกแต่ละแห่งนั้น สร้างขึ้นจากการร่วมแรงร่วมใจกันของผู้ทำโครงการกับชาวบ้าน ด้วยเงื่อนไขที่ว่าเกษตรกรผู้เป็นเจ้าของโรงอบจะต้องมีส่วนร่วมจ่ายเงินสมทบครึ่งหนึ่งของราคาวัสดุก่อสร้าง และเกษตรกรจะต้องลงมือสร้างโรงอบด้วยน้ำพักน้ำแรงของตนเอง
สมมุติว่า ทุกครัวเรือนมีโรงอบตัวนี้เนาะในชุมชนของเราเนี่ย ก็จะทำให้ ความสุขเรื่องหนึ่งกลิ่น ที่อยู่ประจำบ้านแต่ก่อนเหม็นอยู่เนี่ยสอง เรื่องคุณภาพยาง ก็จะขายได้ราคาดีนะครับ เขาจะไม่เลือกเขาจะเอาทุกแผ่น <laughs> จะได้ราคาเดียวกันก็จะทำให้ พี่น้องเราก็มีรายได้มีความปลอดภัยจาก มลพิษนะครับทำให้สุขภาพแข็งแรงคิดว่ามีความสุข
แสงอาทิตย์เป็นพลังงานทดแทนที่มีอยู่ทั่วไปตามธรรมชาติ หากได้รับการจัดการอย่างถูกวิธี ก็สามารถนำมาใช้ได้อย่างคุ้มค่า โรงอบยางพาราพลังงานแสงอาทิตย์ชนิดเรือนกระจก ถือเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมทางการเกษตร โดยการนำเอาพลังงานความร้อนจากแสงอาทิตย์มาใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ จนสามารถสร้างรายได้ และสร้างสุขภาพดีให้กับชาวสวนยางพารา ผู้ผลิตยางแผ่นดิบในจังหวัดเลย ให้มีความสุขในทุกครัวเรือน
สนับสนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ